สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยจะมา พูดเรื่องที่ว่าทำไมสแกมเมอร์ยอมคุยกับเราเป็นปี บางคนก็สองปีนะคะ มันจะกลายเป็นสแกมเมอร์ได้ยังไงนะ มีคนถามเข้ามาแล้วล่ะนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่ตำรวจไทยจับพวก มิจฉาชีพที่อยู่กับกัมพูชาเสร็จเนี่ย คนที่มาถามแอดมินน้อยลงเยอะมากเลยนะคะ รู้สึกได้เลยค่ะ เมื่อก่อนคือวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบกว่าคนน่ะนะคะ ตอนนี้คือแบบมีแค่คนสองคนไม่เยอะนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ส่วนคนที่ คุยกับสแกมเมอร์ปีสองปีเนี่ยทำไมสแกมเมอร์ถึงยอมคุยกับคุณนะคะ อันนี้แอดมินก็สรุปมาจากประสบการณ์จากเหยื่อที่เข้ามาถามนะคะ คือที่แอดมินเคย รับเรื่องมาเนี่ย เหยื่อของเราจะมีคุยกับมิจฉาชีพอยู่สองกลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มผิวสีนะคะ คือทำไมถึงมั่นใจว่าเป็นกลุ่มผิวสีคะ คือพวกนี้เนี่ยภาษาที่เขาใช้จะสละสะสวยกว่านะคะ และสุภาพกว่า ใจเย็นกว่านะคะ ดูจากเอกสารที่เขาส่งมานะคะ แต่เวลาที่เขาจะให้โอนไปบัญชีเนี่ย เขาจะให้โอนเข้าไนจีเรียนะคะ หรือไม่ก็โอนไปอิตาลีนะคะ มันจะไม่ได้มาเข้าฝั่งไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสแกมเมอร์ผิวสีนะคะ นะ อ่ะ คนที่สแกมเมอร์คุยกับคุณเป็นปีๆอย่างเงี้ยค่ะ เท่าที่แอดมินสังเกตนะคะ และสรุปให้ทุกคนฟังก็คือ หนึ่งคือ คุณต้องมี หน้าที่การงานดีค่ะ คุณต้องมี รายได้ดีนะคะ คุณต้องเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือคุณต้องมีมรดกนะคะ คือจะหนีไม่พ้นพวกนี้ค่ะ ถ้าลองไล่ถามดูนะคะว่า ขอโทษทีนะคะ ไม่ทราบว่าคุณทำอาชีพอะไรคะ ทุกคนที่ตอบมาคืออาชีพดีหมดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าของคาเฟ่ เจ้าของบ่อกุ้งนะคะ หรือไม่ก็จะเป็นผู้จัดการ ฝ่ายขาย ผู้จัดการอะไรนะคะ หรือไม่ก็ที่บ้านมีมรดก มีที่ดินอะไรพวกนี้ค่ะ นะ อันนี้ก็จะเป็นสแกมเมอร์กลุ่มที่ใจเย็นมากนะคะ แต่เหยื่อพวกนี้ค่ะ เวลาที่โดนหลอกเนี่ย ยอดเงินของเขาสูงมากนะคะ หลักล้านขึ้นไปหมดนะคะ อันนี้คือต้องระวังเลย เพราะว่าเขาใช้เวลาคุยกับเรา เป็นปีอ่ะ บางคนคือสองปีเลยนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ ที่เหยื่อบางคนเนี่ยเขาไหวตัวทันไงคะ เขาจะมา เอะใจตรงที่สแกมเมอร์ให้เขาโอนเงินนะคะ ก็คืออย่างน้อยๆก็ยังดีนะคะที่ที่ยังรู้ที่ยังมีสติอยู่นะคะ อ่ะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะจะเป็นกลุ่มของนายทุนจีนนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นเอ่อมาจากพวกไต้หวันหรือไม่ก็เมืองจีนนี่แหละนะคะ คือก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งคอยหลอกคนแถวเอเชีย กลุ่มนี้เนี่ยวิธีการทำงานของเขาจะต่างกันนะเขาจะลงมือภายในสองเดือนหมดนะคะถ้าใครเจอแบบคุยวันสองวันก็จะให้โอนเงินอันนั้นอ่ะคือคุณน่าจะเจอกลุ่มนี้แล้วล่ะนะคะ คือมันโดยนิสัยของคนจีนคือเขาจะใจร้อนนะคะจะไม่ใจเย็นนะคะแต่พวกคนผิวสีนี่คือโอ้โหคุยแบบ แต่ละคนที่ถามเข้ามาแอดมินงงเลยนะคะว่าทำไมมันยอมคุยเป็นปีๆนะ <laughs> แต่เขาก็ใจเย็นมากนะคะ เออ แต่พวกนี้คือเวลาได้ทีคือเยอะมากนะคะที่แอดมินเคยได้ยินนะยอดเงินสูงสุดคือสิบล้านนะคะ คนนั้นจะเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งที่ทำงานแถวประตูน้ำนะคะเออขายเสื้อผ้านั่นแหละนะคะ คือโอนเงินจนแบบหมดตัวนะคะสิบล้านอะกว่าบาทนะคะ แล้วไม่ยอมบอกใครนะคะเขาก็จะเก็บเป็นความลับอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายก็คือพอหมดตัวเพิ่งจะรู้ตัวนะคะแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังนะคะเพื่อนก็บอกว่าเอ้ย ทำไม แกไม่เล่าให้พวกฉันฟังเลยก็บอกว่าอืมมันก็ไม่รู้นะคือหลงรักไปแล้วอะนะมีฝรั่งมาจีบทุกวันอย่างเงี้ยใครเขาจะ ไม่ยอมช่วยเนาะอ่า ค่ะ แล้วก็อีกแบบนึงนะคะ จะอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะคะทำการค้าอยู่นะคะไอ้พวกนี้อันตรายที่สุดนะคะ คือ มันจะบอกเราว่าสถานที่ทำงานของเขาเนี่ย อินเทอร์เน็ตไม่ดีนะคะให้เรานะช่วยเปิดบัญชีให้เขานะก่อนหน้านี้เนี่ยแอดมินก็เคยแจ้งคนหนึ่งละที่อ้างว่าตัวเองเนี่ย ไปทำงานแล้วไม่มีเน็ตนะคะ ทำเป็นว่าเออฉันชอบคุณอยู่นะ คุณช่วยหน่อยได้ไหมนะคะ อันนั้นคืออ้างว่าตัวเองทำงานนะจะมีอีกแบบหนึ่งคืออ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะ แล้วจะใช้บัญชีนี้เนี่ยไปซื้อขาย เอ่อสั่งซื้อพวกวัตถุดิบพวกนี้นะคะ ห้ามเอาบัญชีของคุณให้เขาใช้เด็ดขาดนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณเจอติดคุกนะคะพวกนี้มันจะเอาไปฟอกเงินนะคะ เขาจะหลอกให้เหยื่อคนอื่นเนี่ยโอนเงินเข้ามานะคะแล้วก็โอนออกเท่ากับว่าเงินนั้นอ่ะมันผ่านบัญชีของคุณนะคะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ให้ไปคุณบล็อกเขาไปเลยนะคะไม่ต้องไปคุยต่อแล้วล่ะนะคะแต่ถ้าคุณให้ไปแล้วเนี่ย รีบไปปิดบัญชีซะนะและไปแจ้งความลงบันทึกไว้ที่สถานีตำรวจเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะไม่งั้นนะคุณจะเจอคดีไม่ไม่รู้กี่กระทงนะคะโอเคจ้า ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสตินะคะเวลาคุยกับผู้ชายออนไลน์เนี่ยก็ อย่าไปไว้เนื้อเชื่อใจมากเกินไป อย่าเอาข้อมูลส่วนตัวให้เขาหมดนะฮะ คือพวกนี้มันรอได้นะฮะ ถ้าเขารักคุณจริงอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ต้องมาหาคุณ ต้องเจอกันก่อนนะฮะ ไม่ใช่แค่มาจีบกันออนไลน์แล้วไม่ยอมมาหา แล้วให้ทำโน่นทำนี่นะ อย่างกับเป็นคู่สามีภรรยากันนะฮะ โอเคจ้า ขอให้โชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ